อยากได้คอนโดที่ราคาถูกๆ แต่ได้ห้องใหญ่ ขอแบบเฟอร์แน่นๆ แต่งให้ครบๆ เอาที่แบบว่าตอนย้ายเข้าอยู่ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลย ใครเป็นแบบนี้อยู่ระวังให้ดี มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ อยากจ่ายถูกๆ ผ่อนเบาๆ ระวังเจอคอนโดแบบนี้ ที่เนี่ยพื้นที่ส่วนกลางแทบไม่มีอะไรให้เลย มีแค่ฟิตเนส ด้านล่างของตึกเป็นที่จอดรถ แต่ยังโชคดีที่มีกล้องกับ รปภ. 24 ชั่วโมง กับคีย์การ์ดที่เป็นแบบล็อกตึกล็อกชั้น แค่นี้แหละหมดแล้ว ที่เหลือก็จะเป็นห้อง ใครเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย เสริมความปลอดภัยอีกชั้น มี Digital Door Lock ให้ มากับห้องขนาด 29 ตารางเมตร มีโซฟาเบดดึงนอนได้ โต๊ะทานข้าวมีให้ พื้นผนังไฟทำใหม่ให้หมด กั้นห้องให้เรียบร้อย ห้องนอนกลัวโล่งใช่ไหม วางเตียง 5 ฟุตไว้ให้เลย ตู้เสื้อผ้าตู้กระจกวางไว้ให้ปลายเตียง กลัวอึดอัดหายใจไม่ออก มีหน้าต่างบานใหญ่ แขวนม่านที่สั่งตัดใหม่ แถมให้ไปอีก โซนครัวแยกอยู่ด้านนอก ต่อน้ำต่อก๊อกให้หมดแล้ว ชอบห้องใหญ่ๆ คุ้มๆ ใช่ไหม กว้างยันห้องน้ำอะ สุขภัณฑ์ครบ ที่เนี่ย พลัมคอนโดนวมินทร์ 86 นอกจากห้องใหญ่ได้ของครบแล้ว ที่เนี่ยเขามีดีที่ทำเล อยู่ติดกับโลตัสนวมินทร์ ใกล้โรงพยาบาลพญาไท ใกล้ถนนใหญ่ ด้านหน้าโครงการมีเซเว่น เสริมสวย ร้านยา คาเฟ่ ที่เนี่ยมีหมด อยากได้คอนโดถูกๆ ดีๆ คุ้มๆ ครบๆ มาดูที่นี่เลย ที่สำคัญไม่ต้องใช้เงินดาวน์ ผ่อนโคตรถูกแค่ 6,000 เงินเดือน 16,000 เป็นเจ้าของได้ มีทีมงานดูแลเอกสารให้ทุกขั้นตอน สนใจรีบทักมาเลย